โอ้หลายปีแล้วเป็นห้าหกปีแล้วก็
ระยะเวลา อ๋อ ก็คือว่าตอนนี้ก็คืองดถาวรเลยก็
ถามว่าเริ่มมาจีจี้แล้ว
เอามาเบิ่ง
เริ่มมันก็เนี่ยเสียสุขภาพไปทิ้ง มันก็เริ่มมาดีขึ้นแล้วเอ้ย ตัดก็ตัดไปเลยเนาะ เขาก็เจียก่อนว่ายายาเยอะอย่างผมจะกินนะ ตัดตัดดันแล้วย่างกับย่างดันแล้ว
คือตั้งใจแล้วเนาะ
อืมเขาก็เจียว่าเนาะไม่งดได้จะได้ของก้อนกินนะว่าเท่า
ก่อนกินนักเลยก็เจ้า
กินนักอะ
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วเนาะ
ครับ
เจ้าแล้วก็จะเลิกตลอดต่อไป
เลิกตลอดไว้
เจ้า
เราเรานี่สมควรที่จะเลิกเลิกได้ละเออมัน ทำร้ายสุขภาพเราเนี่ย
เจ้า
เออแต่ก่อนนี่พอซื้อไว้ก็เป็นหมื่นเลยนะเออกินแล้วไม่ได้มากินเลย ได้สี่ปีแล้วก็บ่
อย่างนี้เนาะ
มันบ่มีอย่างเราแล้วครับบ่ยากเลย
เจ้าเจ้า
เขาถ้าอยู่ที่ใจเขา
อยู่ที่ใจเนาะ
อยู่ที่ใจครับ
เขาเลิกยากเนาะแต่ผมก่อนผมเลิกยากนะ เราเนี่ยเลิกก่อนบุหรี่ บุหรี่นี่สูบ ตอนที่มาสูบนี่เลยอยาก คนเพิ่นกับใครเลิกกันแต่เพิ่นเลิกมันได้นะเนาะ นะถ้าผมแบบกินเหล้าตอนแรกๆก็ทำ กินเหล้าเทียนกินนัก
ทำลาย
กินเหล้าเทียนน่ะกินนักวัน แรงมันเป็นสองขวดเนาะขวดสองขวด จะลุกมันได้เลยนะเวลามันเจ้าไม่ลุกมันได้
ขวดขวดได้สี่วันสามวันสี่วัน มันมีหันอย่างงุดงิดแล้วก็ เออบอมถูกเนาะมันก็เครียดกับแม่บ้านตัวเนี้ยยามถูกใจก็
หวานค่ะ
กินขึ้นกินไปแล้วมันก็มีอย่างดีขึ้นมาเนาะ
เจ้า
มีแต่เมาแล้วก็ใครหาเรื่องกับแม่บ้านพองมีอย่างฟังหูฟังตา
เออนะ
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มามอบใจนะครับบางส่วนอันนี้ก็มาปะพี่น้องบ้านหมู่เจ็ดนะครับซึ่งเป็นก็เคยดื่มประจำนะครับเดี๋ยวนี้เปิ้นก็เลิก เลิกยาวเลยนะครับซึ่งก็เป็น นิมิตหมายดีๆนะครับคือ ของอำเภอแม่ใจนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตำบลศรีถ้อยเนี่ยจะมีผู้เข้าร่วมโครงการปีนี้ นักที่สุดนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณสคลนะครับที่ได้สนับสนุน งบประมาณ ได้มาร่วมกันกับเทศบาลศรีถ้อยนะครับดำเนินการในโครงการนี้นะครับปฏิโอกาสข้างหน้าเขาคิดว่าจะได้ทำงานร่วมกันเพื่อมันต่อเนื่องนะครับยั่งยืนเพื่อ เอ่อให้ชุมชนในสังคมเนี่ยมีความ ปลอดเหล้าปลอดโรคนะครับชุมชนปลอดภัยนะครับ